สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 2 เมษายน 2564 นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยก่อนเกมพรีเมียร์ลีก นะครับ ก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกที่ เชลซีครับจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนนะครับเตะ คู่แรกของสัปดาห์เลยนะครับ ก็คือเวลา 6:30 นตามเวลาประเทศไทยเลยนะครับ หลังจากที่หายกันไปก็ อาทิตย์กว่าๆเลยนะครับ กับภารกิจทีมชาติที่มาเบรก เกมลีกไว้นะครับเบรกฟุตบอลลีกไว้นะครับ ก็หลายๆคนก็น่าจะ หายคิดถึงนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะเตะกันยาวๆเลยนะครับ จนจบฤดูกาลนี้นะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลกันนะครับ ที่ได้พูดไว้ก่อนเกมนะครับ ผมก็ เริ่มจากเจ้าตัวนะครับที่ก็คือได้รับรางวัลนะครับผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนมีนาคมไปนะครับ ผมพูดตอนนี้แล้วผมพูดตรงนี้ไว้แล้วกันนะครับ ว่าไอ้เรื่อง เออร์ลิง เบลฮาแลนด์หรือสนเซอร์จิโอ อเกโรหรือสนใครอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมยังไม่โฟกัสนะครับ ผมจะให้ความสำคัญกับ ช่วงเวลาที่เหลือในซีซั่นนี้มาก่อนนะครับ ว่าเชลซีจะทำได้ตามเป้าหรือเปล่า คือคุณต้องทำให้ได้นะครับ เป้าหมายคือไปเล่นแชมเปี้ยนลีกให้ได้ แค่นั้นเองครับ ทุกอย่างมันจะตามมาเองนะครับ เป็นตัวแปรตาม ตัวแปรต้นคือต้องไปเล่นแชมเปี้ยนลีกให้ได้ ตัวแปรตามก็จะมาครับ ไม่ว่านักเตะ big name ไม่ว่าจะนักเตะอะไรเราสนใครอะไรยังไง เราก็ยังมี การต่อรองอำนาจต่อรองอะไรได้บ้างนะครับ ผมในการเจรจาดึงนักเตะคนอื่นๆมาร่วมทีมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า สิ่งสำคัญในช่วงนี้สำหรับแฟนเชลซีผมคิดว่าน่าจะเป็น ช่วงเวลาที่เหลือของซีซั่นนี้นะครับ เกมที่เหลือเนี่ย นะครับ ว่า ผลงานของเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็โอเคครับ มาต่อครับทูเคิลก็พูดเรื่องการรับรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนนะครับ ก็คือ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติแล้วกันนะครับ นะเขาพูดเลยนะปกติผิดปกติครับ แปลกๆด้วยนะครับ เพราะว่า ตอนเขาคุมทีมที่ฝรั่งเศสไม่มีนะครับ หรือแม้กระทั่งที่เยอรมันนะครับผม แต่ว่าตัวเขาเองไม่ค่อยเชื่อในเรื่องผลงานส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ แต่ในเมื่อได้รับรางวัลนี้ก็คือเขาเป็นตัวแทน ไม่ว่าจะทีมงานหรือสตาฟนักเตะอะไรของที่อยู่ในคอปแฮมนะครับ ก็คือเขาเป็นตัวแทนนะครับผม ก็คือ ผมรู้สึกขอบคุณอยู่แล้วครับ ที่ได้รับรางวัลนี้มันหมายความว่าเขาเลือกทีมถูกแล้วนะครับ ที่มาเลือกมาคุมเชลซีอะไรอย่างนี้นะครับ ผมเห็นว่ามันเป็นรางวัลของทีมนะครับผม ต้องยกเครดิตให้ทีมประมาณนั้นเลยนะครับ มันรู้สึกดีเลย แต่ว่าซีซั่นนี้ยังไม่จบครับ หนทางเรายังไม่สิ้นสุด ยังต้องมีการแข่งขันต่อไปในเดือนเมษายนและพฤษภาคมนะครับผม เราก็ต้อง ทำผลงานกันต่อไปนะครับผม พูดถึงสภาพทีมนะครับก็คือทูเคิลบอกว่าทุกคนลงซ้อมได้ตามปกติครับยกเว้นเอ็นโกโลกองเต้ที่ต้องแยกไปซ้อมเดี่ยวคนเดียวนะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อมาจากเกมทีมชาตินะครับในเกมนัดแรกเลยนะครับ ไปเล่นเกมแรกในสัปดาห์ก่อนนู้นก็ มีอาการบาดเจ็บนะครับผมก็ โชคร้ายไปนะครับสำหรับเอ็นโกโลกองเต้นะ ส่วนเรื่องการพัฒนาการของคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับผมทูเคิลบอกว่า เขา ต้องสู้ในทางของเขาเพราะว่าเขาอยู่ในฐานะนักเตะยืมตัวที่ไปอยู่กับเวสต์บอมนะครับผม เขาไม่เคยหยุดพัฒนาเลยนะครับมันเป็นเรื่องปกติเลยครับที่เวสต์บอมนะครับ ผมต้องการให้เขาโฟกัสในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับเมื่อใด เวลามาถึงครับในเรื่องการตัดสินอนาคตเนี่ยเราก็จะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ในตอนนี้แน่นอนนะครับผม แล้วก็มาถึงเรื่อง ข่าวใหญ่ที่เชลซีมีเอี่ยวนะครับกับนักเตะที่ ตอนนี้ เป็นที่จับตามองของสื่อทุกสื่อนะครับก็คือเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับทูเคิลบอกว่า เขาจะไม่ตอบคำถามใดๆทั้งนั้นนะครับผมเคารพในตัวนักเตะแล้วก็สโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับมีแต่ข่าวมากมายครับอยู่รายล้อมใหญ่อยู่รายล้อมรอบตัวเขารวมถึงเอเย่นของเขาด้วยนะครับผม มันเหมือนกับว่าเขากำลังสร้าง challenge ขึ้นมานะครับผมเพื่อแย่งตัวนักเตะอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็ต้องยอมรับว่า นักเตะคนนี้คือดีสำหรับดอร์ทมุนด์นะครับ ก็เป็นนักเตะที่ ดีอยู่แล้วนะครับผม เขาเป็นนักเตะที่มีแววนะครับแต่ว่าเขาไม่ใช่นักเตะของเชลซีและไม่ได้อยู่ในทีมเชลซีด้วยดังนั้นเขาไม่แสดงความเห็นใดๆทั้งนั้นนะครับเกี่ยวกับเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับ ส่วนสถานการณ์ จะยังไงบ้างนะครับตลาดซัมเมอร์ทูเคิลบอกว่าเราจะรอให้ถึงช่วงนั้นนะครับช่วงนี้มันช่วงเวลาที่แปลกนะครับกับการมี โรคระบาดนะครับมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับจำเป็นต้องปรับตัวแล้วก็อดทนไปนะครับ ไม่รู้ว่าตลาดจะเป็นยังไงออกมาแบบไหนจะลงทุนซื้อขายได้บ้าง จะจัดสรรงบประมาณเนี่ย กับนักเตะที่เราสนใจยังไงบ้างทีมอื่นสนใจนักเตะเราเป็นยังไงบ้างมันไม่ชัดเจนนะครับ มันเป็นการอดทนที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับผมก็เห็นด้วยกับสโมสรในเรื่องนี้นะครับเราเชื่อมั่นกับนักเตะที่เรามีอยู่ตอนนี้ เรามีการแข่งขัน อีก8สัปดาห์นะครับก็อีก2เดือนเนี่ยครับซึ่งเราต้องทำให้ ถึงเป้าหมาย สมาธิแล้วก็ความไว้เนื้อเชื่อใจต่อนักเตะก็คือสิ่งที่เขาโฟกัสอยู่ในตอนนี้นะครับผม ส่วนนักเตะอีกรายครับที่มีข่าวไม่นานนี้เลยนะครับก็คือเซอร์คิโอ อาเกโรนะครับก็ มีรายงานจาก Daily Mail อะไรเงี้ยนะครับทูเคิลบอกว่า คุณก็ถามได้นะครับคำถามถึงแม้จะถามแบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่า คำตอบก็เหมือนเดิมครับคำตอบก็เหมือนในกรณีของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับก็จะไม่ตอบเขาเคารพนักเตะแล้วก็ทีมแมนซิตี้นะครับ เขาเป็นนักเตะคนสำคัญนะครับ แล้วก็เขาก็ไม่รู้จะพูดอะไรด้วยนะครับเกี่ยวความสำเร็จของเขาเขาเป็นนักเตะระดับโลก แต่ว่าเรามีอีก 3 รายการนะครับก็คืออย่างแชมเปี้ยนลีกอาจจะเจอเขาก็ได้แต่ FA คัพเจอเขาแล้วก็เดี๋ยวเจอในลีกกับเขาด้วยนะครับในพรีเมียร์ลีกเราก็ต้องเจอแมนซิตี้ด้วยดังนั้นผมก็จะไม่พูดถึงนักเตะที่ ไม่พูดถึงนักเตะของแมนซิตี้นะครับอย่างกุนอาเกโร่นะครับผม มาถึงกองเต้นะครับ ทูเคิลบอกว่า ก็ อาจจะพลาดนะครับคงจะเป็น อาจจะพลาดในเกมแรกกับปอร์โต้นะครับเขาลงซ้อมเดี่ยวนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็ไม่มีชื่อแน่นอนนะครับไม่มีโซโล่กับทีมแน่นะครับผม ดังนั้นความ คือ ตัวเขาคิดว่านะครับตัวทูเคิลคิดว่าน่าจะกลับมาได้ในเกมกับปอร์โต้ในเลกที่2นะครับผม แล้วก็นักข่าวก็ได้ถามไปถึงเกี่ยวกับการเตรียมทีมอะไรเงี้ยเพราะว่าเตะเร็วนะครับผมเตะคู่แรกเลย 6:30 นนะครับผม ว่าเตรียมทีมพอไหมดีที่สุดหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับมีเวลาไม่มากเท่าไหร่ในการเตรียมทีมทูเคิลบอกว่า มันก็เป็นเรื่อง enjoy นะครับสนุกมากนะครับที่ได้หยุดพักผ่อนไปบ้างในช่วงเบรกทีมชาตินะได้หยุดพักผ่อนเริ่มผ่อนแล้วก็ได้ผ่อนคลายไป แล้วก็ กลับมามีสมาธิอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ นักเตะบางคนก็ กลับมาสู่เชลซีเนี่ยมันก็เวลามันก็แตกต่างกันออกไปอยู่แล้วนะครับเขาก็ได้ยกตัวอย่างถึงชิลูกับเคิร์ตซูมานะครับที่ มีเวลาต่างกันถึง5ชั่วโมงเลยอะไรเงี้ยนะครับ พวกเขาก็ต้องบิน 3-4 เที่ยวนะครับกว่าจะกลับมาสู่ทีมเชลซีอะไรอย่างนี้นะครับมันไม่ใช่การเตรียมทีมที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับในการแข่งขันเวลาเที่ยงครึ่งที่อังกฤษนะครับผม มันเป็นช่วงเวลาที่ตัวเขาเองก็ยังต้องปรับตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มันชัดเจนว่าเมื่อคุณเลือกมาอยู่เชลซีแล้วเนี่ย เราก็ต้องปรับตัวเราก็ต้องมีการฝึกซ้อมให้ดีในวันนี้เรามีการฝึกซ้อมที่ดีอยู่แล้วนะครับในวันนี้นะ และเราก็จะละร่วมทานอาหารร่วมกันนะครับก็คือ มื้อดินเนอร์นะครับช่วงเย็นนี้ก็รับประทานอาหารร่วมกันนะครับผม มันสำคัญมากที่เราจะสนุกกับช่วงเวลาแบบนี้และจะ โฟกัสไปที่เกมวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายเกี่ยวกับฟอร์มของติโมแวนเนอร์นะครับคือผมเอามาประเด็นปิดท้ายของแวนเนอร์แล้วกันนะเพราะมีต่อ นะครับก็ไม่อยากจะ พูดถึงประเด็นแบบมีตัวเลือกตอนนี้คือเกมรับอะไรเงี้ยมาครบชุดแล้วอะไรเงี้ยมี4คนครบก็เป็นยังไงบ้างก็มันก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้วครับที่มีแนวรับให้เลือก เยอะนะครับมันก็ดีครับสำหรับทูเคิล นะครับผมก็มาพูดถึงฟอร์มของแวนเนอร์ครับทูเคิลบอกว่า ผม happy ครับที่เขากลับมาแต่ว่าก็ต้องพูดตามตรงครับอย่างตรงไปตรงมาก็คือตอนนี้เขาขาดความมั่นใจ แต่ว่าสิ่งต่างๆมันไม่ง่ายจริงๆนะครับ เขาก็ยังทำงานกับเรานะครับถึงแม้เขาจะทำประตูไม่ได้ก็ตามแบบพยายามยิงแต่ผลที่ได้มันไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับ เขาก็ยังทำประตูให้เราบ้างนะครับในช่วงก่อนหน้านี้แอสซิสต์ให้เรายิงจุดโทษนะครับ ก็สามารถพูดได้ว่ามันเป็นผลงานที่น่าประทับใจนะครับ ถ้าแบบเราไม่ได้เน้นไปที่เนี่ยตอนเนี้ยมันเป็นช่วงพีคอะไรเงี้ยเป็นช่วงจุดสำคัญของอาชีพของเขาอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีนะครับ เขาพัฒนามาตลอดนะครับดังนั้นเขาต้องเชื่อมั่นใน มันสมองเขานะครับแล้วก็ร่างกายนะครับตัวเขาเองด้วยนะว่าจะต้องกลับมาได้นะครับกลับมายิงประตูได้อีกครั้ง การพูดมันง่ายอยู่แล้วครับมันง่ายกว่าการกระทำการกระทำมันง่ายกว่า ไอ้การกระทำมันยากกว่า การพูดอยู่แล้วนะครับ เมื่อวานเนี่ยได้มีการซ้อมนะครับ เขาก็ได้ให้ทางติโมแวร์เนอร์ไปซ้อมนะครับ เหมือนกับว่าทางติโมแวร์เนอร์ต้องการฝึกพิเศษนะครับในเรื่องการจบสกอร์อะไรเงี้ยเขาต้องการทำบางสิ่งบางอย่างอยู่แล้วในตอนนี้แต่สิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งคือทำงานมุ่งหน้ามุ่งมั่นทำงานหนักต่อไปนะครับผม ไม่ว่าจะการ อยู่กับลูกฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยวิ่ง ไม่ต้องลังเลครับแล้วก็ไม่ต้องคิดมากนะครับในการเลือกที่จะจบสกอร์เวลายิงประตูไม่ต้องคิดมากอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ คิดว่ามันเป็นความท้าทายนะครับ ติโมแวร์เนอร์จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับนี่เขาพูดในช่วง press conference เลยนะครับก็คือติโมแวร์เนอร์จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วก็เราก็จะเดินหน้า สู่เกมกับเวสต์บรอมในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับผมก็นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับช่วง ขออภัยครับสำหรับ ที่ทูเคิลได้แถลงข่าวก่อนเกมไปนะครับเราไปดูรายชื่อที่ฮูสกอร์เขาคาดกันครับ เชลซีก็เหมือนเดิมครับน่าจะเป็นแผนนี้นะครับ 3-4-2-1 อะไรครับก็ผู้รักษาประตูเป็นเมนดี้นะครับ แนวรับเนี่ยก็ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ต้องดูต่อไปเพราะว่า รูดิเกอร์คริสเตนเซนอัสปิโกต้าอาจจะเป็นชุดนี้ก็ได้นะครับส่วน 4คนมิดฟิลด์นะครับมิดฟิลด์4คนเนี่ยก็มีอลองโซโควาซิชจอร์คือคู่นี้ลงแน่นอนครับถ้ากองเต้ลงไม่ได้ก็จะเป็นจอร์จินโญ่กับโควาซิชแน่นอนนะครับส่วนวิงแบ็คขวาเนี่ย ฮูสกอร์เขาใส่มาเป็นคารามาสันโอดอยนะครับผมส่วนแนวรุกมีฮาเวสแล้วก็เมสันเมาส์นะครับหน้าเป้าเป็นติโมแวร์เนอร์นะครับผม ความน่าจะเป็นของเกมแล้วกันนะครับก็คือเวสต์บอมเนี่ยเขาคือทางฮูสกอร์เขาบอกว่าเขามาในระบบ 4-5-1 เลยอัดกลางมา5คนเลยนะครับ เป็นที่สังเกตอย่างหนึ่งก็คือ ผมคิดว่า ถ้าในเรื่องสรีระหรือเกมรับอะไรเงี้ย ก็ อาจจะมีลุ้นเล็กๆครับสำหรับเบนชีเวล แต่ถ้าเป็นมาโกลองโซก็ไม่มีปัญหานะครับอย่าลืมนะว่าเกมช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยเรา เสมอ 3-3 นะครับโดย ทางเวสต์บอมยิงนำไป 3-0 ในครึ่งแรกนะครับในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดแต่ว่าเรากลับมาได้ตีเสมอ 3-3 ได้นะครับก็ แบบนี้ก็ ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ยุคนี้มันเป็นยุคการคุมทีมของโทมัสทูเคิลอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับผม ยังไงถ้าเชลซีถ้าเล่นในบ้านผมคิดว่าน่าจะครองบอลได้เยอะนะครับผมน่าจะไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องนั้นในเรื่องการครองบอลอาจจะคุมเกมสัก ระยะหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็น่าจะเก็บชัยชนะได้ไม่ยากนะครับผมมั่นใจ นะครับว่าน่าจะผ่านได้นะครับผมสำหรับเชลซีถ้าไม่ฟอร์มตกเกิน ไม่ฟอร์มตกหรืออะไรก็แล้วแต่ผมจึง คิดว่าเกมเนี่ยสำคัญต้องดูว่าเชลซีจะยังรักษาฟอร์มการเล่นจาก ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาได้ดีแค่ไหนนะครับเป็นช่วงสำคัญเป็นช่วงหัวเรี่ยวหัวต่อถ้าโชว์ฟอร์มดีมันจะต่อยอดไปเรื่อยกับเกมอื่นๆทั้งปอร์โต้ทั้งพาเลซทั้งแมนซิตี้นะครับทั้งปอร์โต้อะไรต่างๆนะครับผม ก็ เราจะเจองานอาจจะหนักไปก็คือเกมกับแมนซิตี้มันคั่นมาช่วงกลางเดือนเมษายนพอดีครับคือ FA คัพรอบรองชนะเลิศที่เราจะเล่นที่เวมบลีย์กับแมนซิตี้นะครับผมมันมีคั่นมาเกมนี้ครับก็เลย โปรแกรมมันเลยมายากในช่วง หลังจากกลางเดือนเมษายนไปแล้วนะครับผมมันก็จะมีงานยากบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่า ในเกมลีกเนี่ยเราจะยังไม่เจอทีมที่ ไม่ใช่ทีม top team อะไรเงี้ยนะครับยังไม่เจอนะครับ เจออีกทีก็นู่นเลยครับ ช่วงปลายเดือนเมษาพฤษภาไปแล้วอะไรเงี้ยเราต้องเจออาร์เซนอลแมนซิตี้เลสเตอร์อะไรเงี้ยครับเราต้องเจออีกนะครับผม ก็ ถ้าเชลซีเก็บชัยชนะได้เรื่อยๆนะครับ มันก็จะส่งผลดีเลยนะครับ เราก็ต้องตามดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับทีมไล่หลังเรามาเนี่ยมันก็เยอะนะครับและทีมที่เรา ตามเขาอยู่เนี่ย เราก็ยังห่างพอสมควรอะไรแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเลสเตอร์หรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม ไม่ต้องไปมองตำแหน่งแมนซิตี้ครับเราไล่ไม่ทันแน่นอนนะครับผม วันนี้เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับช่วง BeforeTheMatch นะครับยังไงก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง HeartOfBlue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้นะครับผม ยังไงเนี่ยตามจริงอ่ะผมพูดตรงๆเลยนะครับตามจริงเนี่ยไอ้เรื่องที่มีข่าวทั้งฮาแลนด์ทั้งอะไรต่ออะไรที่เชลซีสอนคนนู้นคนนี้เนี่ยตามจริงผมอยากจะทำช่วงพิเศษรอบโลกครอบแฮมแต่แรกเลยครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนี่ยวันจันทร์วันอังคารเนี่ยแต่ว่า ข่าวมันไปพลิกไปพลิกมาแบบมันไม่ชัดเจนอะไรมากนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็ พอถึงช่วงที่ทูเคิลให้สัมภาษณ์ผมก็เลยมั่นใจไปเลยว่า หลังจากเนี้ยเรื่องตลาดนักเตะผมจะไม่สนใจไปเลยนะครับไปนู่นเลยครับจบฤดูกาลไปแล้วค่อยว่ากันครับเพราะว่าทุกอย่างมันไม่เคลียร์อย่างที่ทูเคิลบอกเลยนะครับ สิ่งที่เราโฟกัสคือโฟกัสผลงานในสนามทำงานและก็ทำให้บรรลุเป้าหมายที่วางเอาไว้นะครับผมและตัวแปรตามอย่างการซื้อนักเตะหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะดีสำหรับเชลซีนะครับยังไงก็ ติดตามกันต่อไปนะในวันพรุ่งนี้ครับเตะเวลา 6:30 น.นะครับเชลซีพบกับเวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนสำหรับช่วง BeforeTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ